ลวกพอก่อนก็พันน้องชมพู่บอกคนย้ำวันนี้นี่เจ้าย้ำแบบนี้ก็กินกับข้าวเลยนะเจ้าเนาะถ้ามีน้องเพชรก็จะผัดกะเพราปลาหมึกให้น้องประพันธ์กินด้วยนะเจ้าผัดกะเพราน่ากินขนาดเลย สวัสดีเจ้าหลังจากน้องๆไปหาผักมานะเจ้าวันนี้ก็จะมาทำกับข้าวกินด้วยกันนะเจ้าช่วยกันลวกผักกันเจ้าให้น้องประพันธ์เป็นคนลวกนะเจ้าเนาะอันลวก ผักนี่เราสามารถลวกแล้วก็กินได้ตึงรากเลยนะเจ้า ล้ำขนาดมีรสชาติหอมแล้วก็หวานนะเจ้าแล้วก็มีประโยชน์ขนาดเลยนะเจ้า คนคนเฒ่าเกาหลี คนแก่เกาหลีเปิ้นชอบไปหามาขายนะเจ้าเนาะในตลาดราคาก็แพงเหียนะเจ้าเอามากินนะเจ้ากินตึงรากเลยนะเจ้าถึงว่าเปิ้นอายุยืนกันนะเจ้าเนาะม่วงอยู่แต่แต่
เออ เนาะ
ตะกี้เป็นสีม่วงเอาไปนั่นพอลวกแล้วเป็นสีเขียวเฮา
อืม
เจ้าลวกแล้วเดี๋ยวเราจะมาย้ำนะเจ้าเนาะย้ำกินเจ้าลวกเสร็จแล้วนะเจ้าเนาะเราก็จะมา บีบเอาน้ำออกจะมาย้ำนะเจ้าเนาะเดี๋ยวผักกาดนะเรียบร้อยย้ำเป็นเขาก็จะมาย้ำผักนะเจ้าใส่รากหอมชูนะเจ้าใส่ผักกาดนะเข้าไป ความจริงต้องขมหน่อยจะล้ำขนาดตะกี้ลืมเก็บผักกาดขมมานี่เจ้าใส่รากหอมชูเข้าใส่ให้น้อยหนึ่งนะเจ้าย้ำแบบเกาหลีนะเจ้ากินกับข้าวอันนี้มีประโยชน์ขนาดเลยเนาะ
เกาหลี ใส่เยอะไหม
อืมพี่เขาใส่
งามาใส่ก็
เออ
พี่จีต้องใส่
น้ำมันงากะ
อืม นี่เจ้าใส่ซอส
ปลาหมึกเขาจับตะกี้นี่
ซอสของเกาหลีซอสหมูย่าง
มีเหรอ
อันนี้ก็เปิดใหม่ นี่เราซื้อมาก็ไม่นะอันนี้อันเก่า
นี่ ใส่ซอสเข้าไป
ที่เอา
มันจะออกเปรี้ยวๆ เออ
เอาใส่หน้าก่อนนะ
สิ่งที่ขาดมาได้ใส่น้ำมันงาเข้าไปราดเข้าไปเลย
ห้ามบอกนะ
เออใส่แฮมอืมพอ นี่จบแล้วก็ฟันให้มันเข้ากัน นี่เจ้าน้องชมพู่บอกคนย้ำวันนี้ วันนี้เขาจะกินข้าวเมนูสุขภาพนะจ๊ะเนาะถูลองจิ้มเขาเหรอว่ามันจางยังก็ นี่จะยำผักสดๆนี่จ้ะ
ต้องใส่ปลาหมึกเข้าไปแหม เอาไปบัถึงเตื้อ
จางน้ำมันงาเหรอดีกว่าใส่กระเทียมเหียแค่นั้นนะจ๊ะต้องใส่ซอสพริกเกาหลี จางยังก็
จางเกลือ
แน่นอนเนี่ย
หม้ออยู่นี่เจ้ายำแบบนี้ก็กินกับข้าวเลยนะเจ้าเนาะกินง่ายอยู่ง่าย
อีกมันก็พัน
อิ่มไปอิ่มก็จะเป็นอิ่มกันพัน
อีกมา
นี่เจ้าคุณสามีจะพัดกะเพราปลาหมึกให้กินนะเจ้าเนาะก็ครัวจะพัดกะเพราปลาหมึก
หัวต้นเมาไหมเนาะอืมเอานะ
ใส่กะปิแล้วก็ตัว
หืม
ใส่กะปิแล้วก็
ก็
ใส่ไปแล้ว
ใส่แล้ว
อืมใส่ไปแล้ว
นี่เจ้าวันนี้พอครัวพัดปลาหมึกให้กินนะเจ้าเนาะลำๆเอาเผ็ดๆถ้าแบบเผ็ดบ่ล้ำหรอก
เพชรไหนนี่ครับ
เดี๋ยวพอครัวผัดกะเพรากินละ
ของแล้วมันลำอยู่ที่คนจามซีอิ๊ว
เจ้ากำลังปรุงเครื่องใส่รสดีผงชูรสซีอิ๊วนะเจ้าเริ่มน่ากินละ
เหนียวแน่นอน
เออ
อืม
ผัดกะเพราน่ากินขนาดเลย อันนี้ปอครัวลงมือผัดเลยนะเจ้าเนาะ
ถามว่ากินได้หรือเปล่า
ทำอะไร
บะเพ็ด
นี่เจ้าผัดกะเพราวันนี้ปลาหมึกแต่ก่อนส้มผูบ่มากบ่มากปลาหมึกมาแล้วเนาะ
อืม
นี่เจ้าวันนี้กินข้าวเลยเจ้าเนาะกับข้าววันนี้ผัดกะเพราปลาหมึกนะเจ้าเนาะยำผักเจ้าช่วยกันยำผักนะเจ้าเนาะนี่ผักที่ไปหามานะเจ้า นี่เป็นกระเทียมปลากับนอนะเจ้า
ดี
นี่ตำน้ำพริกกะปินะเจ้าเนาะไก่ทอด
หลายเมนู ยื่นเอา
อืม
ยื่นเอายื่นเอา
มาใส่พริกป่นเหรอ
อืมพันจิ้มพอเราล้ำก็อันยังล้ำ
ซอสลำมันลำที่ซอส
ซอสไม่เลยนะ
สอดหน่อยไปกะจางซอดไปน่ะเนาะนี่กินจังสี่เลย กินกับข้าวเลยจ้ะเนาะเนี่ยอยู่เมืองนอก คนคนเฒ่าเกาหลีนะเจ้าเนาะเปิ้นก็จะกินเมนูเจี๊ยนะเจ้าเนาะกินง่ายๆเจี๊ยคนเกาหลีนะตัวเนาะเนาะ
คนไทยต้องมีผสม
นะ
อืม
ปลาหมึกผสมอันมาอิ่ม
อืม
<laughs>
อืม อยู่ไม่ได้อะเกาหลีอ่ะ อือหือ
ฮ้อแหละผัดกะเพราปลาหมึกนะผู้ผู้มากอะกินข้าวล้ำแฮมแล้วเจ้า นี่ เมนูสุขภาพ
เออจะใส่อันนี้ตัวเอง
อืมน้ำใส่นะเนาะสมผู้มักบ่มัก
มัน มันจะบักไข่นัวแล้ว
อ๋อมันบ่หวานแหละ
อืม หายไปแล้ว
เนาะพอพันธุ์มันนี่กิมหอมเนาะเหมือนโสมเนาะคนเกาหลีนี่มักไงเพราะเจี้ยเนาะผักแรกที่จะกินก็คือผักแน่เนาะตัวเนาะมาเดี๋ยวนี้โลหาตามตรงตามน้าคนเฒ่าคนแก่ตานไผ่ตานมันผักอันเนี้ยนี่กระเทียม
อืม บอกกระเทียมไหม
นี่จ้ะกระเทียมปลา
กระเทียมปลา
นี่กินอย่างเกาหลีเลยเจ้าของมีสุขภาพของดีนะเจ้าเนาะมีประโยชน์เป็นสมุนไพรคลิปนี้น้องเบนก็ขอจบคลิปเพียงแต่อีก่อนนะเจ้าน้องเบนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปน้องๆจิมเจ้าสวัสดีเจ้า